โอเคครับ เราจะมาเริ่มสุ่มจากอันนี้เลย มีโอกาสได้รับฮีโร่ทุกฝ่าย 10% ส่วนลดเมื่ออัญเชิญ 10 ครั้ง อ๋อ โอเคครับ จัดเลยครับ เราก็อย่าไปรีรอนะครับ เรามาลุ้นกันครับ เราจะไม่ข้าม เฮ้ย ได้สีทองอยู่ SSR ต้องมา แล้ว
My path is only wide enough to walk alone.
อะไรเทพแห่งการล่าเหรอ ไม่รู้สิว่า ผมต้องไปดู damage ที่หลัง เฮ้ย ได้ SSR 2 ตัว อ๋อ ตัวนี้ผมมีแล้วนี่ แต่ว่าได้2ตัวนี่คือว่าดีมากเลย โชคดีมาก โอเคครับ สุ่มโต๊ะ เราสุ่มแล้ว5รอบเลยนะ ไม่5รอบดิ เอา5รอบแหละ <laughs> ได้เก็บให้มันอันนี้ โอ้โห ไม่ได้สีทองครับ ตอนนี้เป็นได้ SR แทนนะครับ ได้เป็นเทพเจ้าแห่งปัญญา อ่านว่าอะไรสักอย่างผมไม่เก่งอังกฤษนะ จริงๆผมไม่เก่งอังกฤษ โอ้ ได้ SR 5 ใบนะครับ นี่ โอเคครับ สุ่มต่อครับ นี่เราสุ่มนี้ดูบ้างวะ ผมอยากได้ อาทูบิส นะครับ อาทูบิส อยากได้ อาทูบิส อะ ขอสุ่ม มันสุ่มได้2ครั้ง เดี๋ยวสุ่มแบบนี้ก่อนแล้วกัน เราอย่าโลภไปทีละอันทีละอัน ขอ SSR โอ้ ได้ SR นะครับ ทั้งแผง อ๋อ ดวงดีแค่รอบแรกปะเนี่ย แล้วซามูไรอ่ะ อยากได้ตัวซามูไรครับ นี่ ผมยังไม่รู้คือตัวยังไงนะ โอเค เราสุ่มต่อเลย SSR นี่มาแล้ว SSR โอ้โห สุด เราได้สุดนะครับ เราได้สุดนะครับ ส่งครั้งสุดท้ายครับ มาดูกันครับ เฮ้ย ได้ SSR นะครับ
It fills me with courage fighting monsters like you.
เฮ้ย ได้ มังกรเฮ้ย ตัวผู้หญิงมังกร น้องสาวมังกร เฮ้ย ได้ตัวดีด้วย ตัวใหม่หรือว่า ตัวใหม่ของผมนะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันตัวใหม่ของอันนี้ป่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอรับข้างบนก่อน นี่ เฮ้ย เอาตัวไหนดี ตัวไหนดี ตัวไหนดี ตัวนี้มีแล้ว ไม่มี นี่มีแล้ว นี่มีแล้ว อันนี้ป่ะ หรือว่าแบบสุ่ม ผมกลัวได้ตัวซ้ำอ่ะ เอาตัวนี้แล้วกัน ว้า ว
The gate of hell is wide open, awaiting wandering souls.
เทพีแห่งกำโลก โอ้ ได้ของดีอยู่ เดี๋ยว5ใบ สุ่มเลยแล้วกันครับ 5ใบ มาดูสุ่มมาเลย ทีละใบโอ้โหสีฟ้าครับข้ามเลย สีฟ้ากดข้ามเลยแล้วกันครับ ลุ้นเขาว่ามันขึ้นมาสีอะไร โอเคสีฟ้าข้ามไป เชิญอีกรอบ ชึบ ปาบสีฟ้าเข้าให้ เก็บไว้ดีกว่า มันช่างน่าสมเพชซะเหลือเกินนะ เมลูซ่าด้วยเมลูซ่า เมลูซ่า เมลูซ่านั่นแหละ ผมอยากสุ่มอ่ะขอลองสุ่มดูกันครับว่ามันจะเกลือมัน อัญเชิญธรรมดาหรือเปล่า เฮ้ยได้ SR เลยครับรอบแรกเปิดมา ต่อไปต้อง SSR ซะแล้ว มา จี๊บเข้าให้เอ้ยได้ SR ไม่เอาละ ผมรู้อนาคตตัวเองแล้วว่าผมจะได้ตัวอะไรต่อไป <laughs> อันนี้ก็มีเมลูซ่านะ แล้วก็มีบลาบลาบลา อดูบิส เมลูซ่าเหรอ เอาเมลูซ่าป่ะ อันนี้เป็น Hellblade เหรอ Hellblade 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 เออช่างมัน เมลูซ่าดีกว่ามาครับ จัดการ อย่าเกลือนะอย่าเกลือนะ SSR ต้องเรียบร้อยครับ SR มันคือ SR โอ้โห เราสุ่มได้อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย SSR ต้องมาโอ้โห สวยงามอลังการนะครับ เกลือ โอ้โหเราได้เกลือมาก้อนหนึ่งนะครับก็โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละเดี๋ยวผมมาส่งให้ดูรอบหน้าถ้าเกิดผมเก็บได้เยอะละ บ๊ายบายครับ